เหตุใดเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จจึงใช้เวลาในการฝึกฝนจิตใจมากกว่าการศึกษาตลาดถึง สาม เท่าตัว พวกเขามีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ที่เรียกว่า emotional regulation ซึ่งสูงกว่าคนปกติถึงร้อยละ แปดสิบ นักวิทยาศาสตร์ด้านสมองพบว่า เมื่อเราเสียเงินในการเทรด สมองจะปล่อยฮอร์โมนความเครียดที่เรียกว่าคอร์ติซอลออกมาถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ฮอร์โมนตัวนี้ทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด และมักจะขายหุ้นในจังหวะที่ไม่เหมาะสม เทรดเดอร์ระดับโปรจึงใช้เทคนิคการฝึกสมาธิและการหายใจ เพื่อลดระดับคอร์ติซอลลงได้ถึงร้อยละ ห้าสิบ การศึกษาจาก University of Cambridge ติดตามเทรดเดอร์มืออาชีพเป็นเวลา ห้า ปี พบว่าผู้ที่ฝึกการควบคุมอารมณ์อย่างสม่ำเสมอ มีผลตอบแทนเฉลี่ยสูงกว่าผู้ที่ไม่ฝึกถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี เหมือนกับนักกีฬาโอลิมปิกที่ต้องฝึกร่างกายและจิตใจไปพร้อมกัน เทรดเดอร์ที่แท้จริง รู้ว่าการชนะตลาดเริ่มต้นจากการชนะใจตัวเองก่อนเสมอ